เรามาดูสีกันเพรียง TOA กันบ้างนะครับผม เอาไว้ใช้ที่เรือนะครับผม ก็กันเพรียงได้นะครับผม เอาไปทาไม้ทาอะไรก็ได้นะครับผม ใต้ท้องเรือนะครับผม สามารถกันเพรียงได้นะครับ ก็เรามาเปิดดูกันนะครับผมว่าข้างในจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ต้องเอาไม้หรือลูกกลิ้งนะครับผม ก็เอามาคนนะครับผม เนื้อข้างล่างจะได้ขึ้นมานะครับผม จะได้เอาไปทาได้นะครับผม นี่นะครับ คนให้มันนานๆหน่อยนะครับผม ก็จะเป็นแดงแบบนี้เลยนะครับผม
Giá
ก็สามารถเอาไปทาได้เลยนะครับผม
giá ok nhé.
นี่นะครับ เนื้อก็โอเคเลยนะครับผม เนื้อสีก็โอเคเลยนะครับ